อ๋อมันแดดส่องเนาะ
มันแดดสองอ้อย
ไล่ไป
สองคือเก่าแล้วอ้อย
เจ้าของบ้านนี่ถือ
ปิดหน้าต่างบ่
เจ้าของบ้านถึกลุ่มเสมอเสมอ
เออ แม่นเออเดี๋ยวมันติดตามก๊อกนะ
ปักปักโอ้ยปักเสียงปักหรือเสียงห่าง
แต่ซองคือเก่าเอาไปตั้งข้างบนก็ได้พี่บ่เป็นหยังดอก
เออเอาไปจาก
สองคือเก่าติ
มาจากมากิน
น้ำเจน
ขนมจีนน้ำยาไก่
น้ำเจนกันน้ำเจน เมื่อนี่แหละเนาะ
แล้วพี่จะลองยังไง
สวัสดีค่ะนีอ้อย channel นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อมีแคบหมูนำจ้ะ
โอ้
แคบหมู
อย่างนี้เราเสียง กบอันนึง
อืม
โอ้กรอบขนาดยำให้
แซ่บกรอบ
ก็
เพิ่นฟังเนี่ย
ฟังเสียงเด้อ
ยำยำ
อืมกรอบ
เห็นหน้าพร้อมดีกว่า
กรอบนะ
ปิดเสียงก่อนนะ
กรอบขนาดเลย
นี่เห็นอย่าง
กรอบขนาด
เอิญแน่อยากเด้มาค่ะคุณเรนูมากินเด้อค่ะเด้อ
มาเด้อ มาเด้อค่ะ
ไม่รู้เหมือนถูกทำก็ เออเลยมั้ง
หาทางตั้งทางใหม่ก็น่า
เดี๋ยวต้องสื่ออะไรเอาบ่แม่เหมือนเธอ
พี่แล้ว
เอาโคกไปเอาไป
เอา บ่ได้บ่ได้บ่ได้ตั้งบังของพี่
เอาโคก มันต่ำแม่นบ่อ้อย
มาเลย
พวกกินข้อไก่กัน
ที่เอาสีมันบ่มีมันประชาชนสิฟังดิขึ้นได้
แดดมันซองไหม ปิดแล้วมันมันสว่างโพด
จังสี่ก็ได้ ไปแข่งนี่ก็ได้ข้ามไปหาเพื่อนแข่ง
เติมน้ำอีกก่อน แผนกเติมน้ำ
มันหมดเนาะ
สวัสดีค่ะพี่ช้างกินขนมจีนน้ำยาบ้านเพื่อนจากวันนี้
น้ำยาไก่
มีแคบหมูด้วยกินแคบหมู
นั่นนี่จานเนาะ
ตากเองทอดเอง
บริกาคนอื่นเอามาให้
ฝีมือ เชฟนี่ ตากเองละ
คนทอด ทอดโอ้ยเพื่อนนี่อย่างเราเลยสิถวยฮะ
โอ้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 ย
น้ำยาไก่ต้มเองเนี่ยฝุ่นต้มเองว่าสั้น
เอากลับกลับของเธอ
อืม
ก็ได้ของพี่ก็ได้
โอ้ยบอกกลับแบบนั้นกัน
นี่จะเห็นปะ อู้น้ำยาไก่ มีอะไรกินกินน้ำยาไก่ขนมจีนค่ะพี่ช้าง
ไก่ น้ำจีน
กินง่ายๆจ้ะกินแต่เสาเด้บอนเที่ยงสำเนาะ
เฝ้าพอไปหับลูก
นี่จ้ะพี่นีคนสวยอู้สวยมากเลยชัดมากเลยแจ้งจากปางเลยทางนี้
ควรมันควร
เอาก็แจ้งอีหลี นึกได้แบบพี่สุดใจเนาะ
แกงอยู่
โอ้ยยังสั่งเนาะว่ามันเหี้ยหนักเอาไปบอกเรียงทุเรียนอีก
แกงจังปาง มันไม่มาแต่ไหนทุเรียน
เหี้ยหนักตัวเรามีทุเรียน
โอ้โอ้
เปิดวันนี้กินมาจากมากิน ขนมจีน
เฮียหนับนั่นแหละจะกินทุเรียนเฮียหนับก็ต้องกินแบบ
มันอืดเบิดล่ะ
ตากแห้งมันจะได้กิน
มันอืดได้อ่อยกิน
ตักน้ำใส่อีกคนตัว
อืม
อย่าให้มันอืดอยู่ในถ้วยให้มันอืดอยู่ในท้อง
กาแล้วก็ดูไก่หามาไว้กัน
เนี่ย
อ๋ออยู่นะใบถึงถึงนี่ละถึงนี่ยาวโอ้ยยาวดอกมือน่ะ
ผักผักผัก
ยาวอยู่เราบาปหลาย
หมูสิดูดข้อไก่
ถ้าคุณแจ้ง
เอาก็ว่าเป็นตาย่านแต่
อันนี้เด้
ไม่เจอนานเลยสองสาวจ้าคิดถึงเหมือนกันนะคะพี่ช้างพอดีไม่ไม่ได้ทำคลิปเลยค่ะ
ดูดข้อไก่
ค่ะตั้งแต่
อาจจะมวน
ไม่ใส่หน้ากากแล้วบ่ใส่อยู่จ้าแต่ว่าเวลา
ใจอยู่บ่ได้กิน
โอ้ยคนหนึ่งฉีดแล้วค่ะบ่ย่านบ่ย่าน
คุณคุณมนตัวมหัศจรรย์สวัสดีนะคะเอ่อ พี่นีพี่นีฉีดแล้วเข็มแรกรออีกเข็มที่สอง
วันที่เก้า
สองคนนี้รอคิวฉีดอยู่ค่ะฉีดตามนัดรอบรอบที่สามของเขาเนาะ
ขีดตำไว้บอกเขาโลด
ติดตามไว้
ไว้ชลาฉีดก่อน
อืม
ไว้สรุ่นฉีดที่หลังมันปะ
เออ
ประมาณ
เออก็วัยรุ่นนั่นล่ะแนมหน้าก็บ่ได้มีปัญหาเลยก็แม่นเถีย
หน้ากากใส่เหมือนเดิมค่ะ เวลาเราออกไปข้างนอก
อืม
แต่ตอนกินจะถอดออกได้จากร้านอาหาร
ไปฮอดอืมนั่งอืมอ่ะอีกสักหน่อยก็ฮอด จอบเอาบัดเนี่ย ลองเอาเส้นหน่อยๆมาซิมันกันนะเป็นไง
เส้นแซ่บอยู่พี่นี่
เอามือดอกเนาะลมค่ะ
เส้นน้อย
เติมถ้วยที่สองแล้วบ่เนี่ยหรือถ้วยแรก
ถ้วยสอง
ไปกับถ้วยที่สองพี่ซอยเด้
เป็นหยัง
มันสิเบิดบ่เนี่ยคือโลภมากแต่ว่า มันอืดบ่
มันแนมหาผู้ซอย
เออ
เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง เส้นมันอืดมันเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังที่นี่
อืม
บ่เป็นหยังเดี๋ยวพี่กินนี่แล้วสิให้ตัวซอยเดี๋ยวนี้ล่ะ แลกกันปะ
กินไปกินมาซะ
อ่านั่นละ หาคนซอยเด้ก็แลกกันเลยเดี๋ยวพี่ส้มก่อน เดี๋ยวพี่ส้มก่อนพี่กินได้สองสามสอน ไอ้อ้อยบ่กล้าปะบ่เก่ง
อ๋อมันหนีไปเหรอมันไม่สัญญาณบ่
ไปไหนล่ะ
อันนั้นแฮงบ่มี
มีสิบคน
เรื่อง
ตัวนี้แหละ
มีสัญญาณมีแหละเนาะ
มันไม่สัญญาณจัง
มีอยู่มั้ง
มีเดี๋ยวมันก็มา เนาะเสียงเอียง
ไฟเซอร์ค่ะเข็มแรกเข็มที่สองก็ไฟเซอร์
เออบ่มีเข็มมันบ่มีอันอื่นดอกถูกต้องแล้ว
บางบางคนก็ฉีด จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน
เข็มเดียว
บางคนก็ฉีดไฟเซอร์บ่เออบางคนก็ฉีดแอสตราเซเนกา
แล้วก็โมโมเนนนะโมเดนบะเออนะโมโมเดน
โมโมเดอร์นาบ่
โมเดนนาอืออีกอันนึง
เอ่อไม่ไม่ค่อยมีใครฉีดเท่าไหร่ส่วนใหญ่ตอนนี้จะฉีดเป็นไฟเซอร์ค่ะ
อะไรเสื้อ โอเคถือว่าโชคดี
แอสตราเซเนกาเขาหยุดฉีดแล้วมันมีปัญหาแต่
มีปัญหานิดหน่อย
อ่ามันมันอะไรนะไปอุดตันลิ่มเลือดมันบอก
บอก อืมอย่าบอกอืม
มีปัญหากับกับเลือด บอก
อืม
แล้วมันทำให้คนที่แบบ ที่รับเข้าไปน่ะ
อายุน้อย
อาจจะ
อายุน้อยบ่ได้ต้องอายุหกสิบขึ้นไป
เสี่ยงต่อชีวิต คนที่แก่ๆน่ะสิฉีดได้แมันบ่
เออ
อายุเยอะฉีดได้แต่ถ้าเกิดประมาณสี่
ห้าสิบ
ห้าสิบลงมาจนถึงสี่สิบ ฉีดจะมีปัญหา
ก็มีเนี่ย
แต่ตอนนี้ก็คือววัคซีนมีกี่ตัวสี่บอก
สี่โต
จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน โมเดนาบอก
โมเดอร์นาไฟเซอร์แล้วก็
ไฟเซอร์แล้วก็แอสตราเซเนกา
เออนี่แหละแต่ว่าเดี๋ยวนี้หยุดแล้วอันนี้
ตอนนี้แอสตราเซเนกาบอกเซเนกาหยุดแล้ว
สำหรับคนแก่ได้อืมเข็มสองก็ต้องเป็นของอันอื่นแล้วแต่สิไปเฮ็ดของโบเนี่ยบ่
มันสิบ่เป็นนี่กันติฟิล์ม
บ่เป็นหยังมั้งเขาลองหรือมั้ง
เขาลองแล้ว
ซิโนแวคอย่าฉีดเด้อที่นี่ไม่มีค่ะมีไม่มีซิโนแวคค่ะอิตาลี
อยู่นี่บ่มีซีโนแวค อิตาลีบ่มีซีโนแวค
ก็คือเหมือนที่อะไรนะที่ทั่วโลกเขาฉีดกันแบบสากลนะคะ
เออ เออลืมไป ก็สิเว้าติ
ฮะ
เรื่องยาก็ให้เว้าอยู่ติ
บ่ฮู้กัน
เออเศร้า
บ่ฮู้เพิ่นก็เว้า
เขา
ถาม
ได้มั้ง
ถาม
ได้อยู่แต่ว่าบ่ได้ตอบก็นั่น
บ่พิมพ์มา
เขาถามคำถามมา
ล่ะเท่าที่รู้นั่นล่ะอืม
บ่เว้าได้อยู่แต่ว่าพิมพ์
แบบว่าให้ความรู้กันใช่ไหมพิม
ก็เฮาเขาพิมพ์อยู่แต่ว่าเฮาอืม
อาจจะแลกความรู้กันจังซี่นะ
พิมพ์อาจสิโดน
มัน
ถ้าเว้าอะบ่บ่น่าสิอันนี้ปานใด
มาแลกความรู้กันแหมมันมันผิดอยู่บ่
บ่เกี่ยวกับยาบ่อยากไปก้าวก่ายเขา
อ๋อค่ะ
บ่อยากไปก้าวก่ายเขา
แต่ว่าอันแต่ว่าก็เนาะบ้านเฮาก็ฉีดอันนี้เนาะเมืองไทยซิโนแวค
อยู่นี่บ่มี
ไอ้แบงค์ฉีดสองเข็มเหรอ
อยู่นี้ไม่มี
ซิโนแวค
มีแต่ขนาดถือว่าโอเคก็ยังไม่โอเคก็ยังมีเห็นไหมมันแล้วแต่
มาแล้วจ้ะกินแซ่บๆ
แล้วแต่คนอีกเนาะ
ฮะ
แล้วแต่คนรับอืม
แต่ละคนนะ
อืมอืมไปเอาออกมือสุดนะ
อันนี้แปด
ไปเอาขนมมานี่ก็
อืม
ของมาโอ้ยเป็นหนักปวด
เอามาโชว์ทางผีน้ำเนี่ยยังออกมาทางผีพอดโชว์ทางนี้เนี่ย
เออ ขนมนะคะเฮ็ดมา
ของหวานค่ะ
ทำเองกับมือ
คุ้มแกะจังนะ
ทำเบนล่ะ
มันสิกากัน <laughs> แกะยากทำขนม
เอาทางงามๆแบบช่วง
ทางใดก็โอเคแต่ว่ามันนุ่มๆค่ะ
มีไฟเซอร์อ๋อ
มันนั่น ตอนเฮ็ดนั่นบ่ได้สั่งงามๆพอไปสั่งแล้วออกมานี่ตรงนี้ล่ะตรงล่าง
บ้านเราเขาเขานำเข้าอันนี้ไปฉีดแล้วหรือยังคะ
โอเคไปแล้วค่ะเนาะยกเลิกใช่ไหมตกลง
บ้านเรา นี่อ่อยมาไล่ทักทายซื้อๆจ้าเดี๋ยวก็ไปแล้วจ้ะแป๊บหนึ่ง
เผ็ดเผ็ด
หึ
อืม
เนี่ย
ว่าบ่เผ็ด
เผ็ด กินไปกินมาเผ็ดลูกชายคือบ่ลงมากินข้าว
นอนทันตื่น
นอนบ้านตื่นทันไส้
กินตอนใดก็ได้ใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้วเนาะไม่แม่นคือลูกนก ป้อนแต่แม่นกอยู่บ้าน
ก่อน
เมื่อย จักหน่อยก็ฮ้องแก๊ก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 กินแล้วคายออกพร้อม บ่มัก
บ่มัก
เพิ่นว่าเอ้าเช็ดปากก๊อกๆเอามึงคือว่าจั่งซั้นมันสิใหญ่อยู่ ให้เนื้อก็บ่กิน
มันบ่กินเนื้อเลยเนาะ
มันมันกินอยู่แต่มันต้องยัดแบบลึกๆค่อยกลืนแต่ว่าถ้าต้อง
มันต้องสีเส้นน้อยๆคือสิกระเดียนว่ามันจั่งสิกิน
ขี้กระเดียนมันมันก็มันขี้กระเดียนมันกินนั่นล่ะแต่ว่าสิให้จับมาให้กินบ่ได้
อ๋อ
ต้องกินน้ำแหน่มันต้องมีน้ำนำ
เสียตังค์บอกค่ะ
มันต้องมีน้ำนำ
อ๋อทางนี้ทางนี้ฟรีหมดนะคะไม่ได้เสียตังค์ฉีด
มันมักกินลูกอันนั้นลูกหม่อน
อืม
แต่ว่ากินสองสามคำก็เบียร์คายออกคือกันกิน
มันเม็ดใหญ่
ไปตรวจ
มันต่ออันบางอย่างมันกินคำเดียวมันก็อิ่มแล้ว
ไปตรวจ
จุกเข้าไปอืดกลืนลงไปก่อนโอ๊ย
ก็ไม่เสียค่ะฟรี
กระเพาะมันเนาะ
วัคซีนก็ฟรีค่ะ
จักหน่อยก็โอเคแล้วแต๊ดออกมาเรียบร้อยกินใหม่ <laughs> เป็นไดบัดนี้จ่มแล้ววะ
อ๋อถ้าเลือกเสียตังค์บ้านเฮาที่นี่ฟรีหมดเลยค่ะ
โอเค เด้ อุ๊ยอยู่นี่เพิ่นของฟรี
อยู่ในของฟรีปัจจุบันมันแล้วแต่แต่คนกันอยากไปฉีดได้เขาก็สิไปเสียตังค์ผู้ใดบ่
มันงบประมาณของรัฐบาลเนาะ
มันก็ต้องรอตามคิวอะ
บ้านเฮามันก็อันนี้แน่
บ้านเราผู้ใดอยากฉีดเร็วก็ฟ้าวเนาะก็ไปได้ไปฉีดอันใดดีๆแหน่ก็ต้องเสียตังค์เลือกเอา
อืม
ของฟรีก็อยู่นี่ก็คือกันเขาบ่ให้เลือกเดะล่ะ คือกัน เพิ่นถามไปซั้นล่ะแต่ว่าเพิ่นสิฉีดให้แล้วแต่เพิ่นสิฉีด
แต่ว่าเขาก็สิเบิ่งว่าโรคประจำตัวเรานำบ่
อืม
แค่นั้นล่ะ
<laughs> บอกนายกไปเนี่ยเพิ่นว่า
บอกนายกไปล่ะ
นายกบอกไปอยู่ตัวโรงจำนำอันเนี้ย
<laughs> ปัญญาอ่อนอื้ออุโบแมน
นกเฮาติ เออมันเลือกกินคือหยังนกอยู่บ้าน
เนาะอืม
เต้นเจาะอย่าว่าเด้อปีกหักๆว่าซั่นเก่งคือหยังเด้อ เออมันแนมบ่เห็นแม่นมันแนมบ่เห็นบ่หึ
เลือกกิน
มันหยิกบ่ถือเที่ยพี่อยากหัว
เอ้ยมันตาฟางติพี่
มึงมันจิกบ่ถือเที่ยพี่ก็เลยเอ้า
มันแม่นตาบอดอีกตินกเพิ่นน่ะเอามาเลี้ยง
โอ๊ยแล้วสิรับอืม
สิเลี้ยงเลี้ยงนก
รับบุญ
ที่ไหนเบิ่งคำใหญ่ๆจักคำก็สิไปแล
ตาบอดอีกแล้วอ้อย
ปีกมั้นแนมเห็นอยู่แต่มันคือจั่งแนมบ่ชัดแหม
วมาทักทายซื้อจ้าเดี๋ยวสิได้ลงคลิปไปหาหยังเลาะเล่นแล้วจ้ะเนาะ ขนมจีน
หรือว่ามันตกแล้วมันก็เลยไปเส้นประสาทมันเนาะ
เต็มถ้วย
เออ
ข้างหนึ่งแหม
อาจสิ
เดี๋ยวให้เบิ่งขนมดีกว่า
หัว หัวกระแทกพื้น
เนี่ยไหล่หักข้างหนึ่ง
เออ
เปิดเพอเวอร์ จักสิไปไสจักสิบินจั่งใดเราว่าโอ๊ย
ผู้สาวกินขนมจีน อาปากใหญ่ๆ
ทีนี้หมดจักถ้วยแล้ว
ถ้วยที่สองล่ะกินกากหมูแม่แนวมักพุ่นน่ะ โอ๊ย
โทษเด้อพี่
มาสุใจติให้โต
ไม่หยัง
หยิบมาหยัง
โทษเด้อให้แย่งเนี่ย
เอามาแต่เหิง
มาน่ะแซ่บอยู่มันเป็นเนื้อ
เนื้อหมูหรือเนื้องัว
โอ้ยกันเดียวกันมาจากหมูเลย
ขนม พี่พี่
เอ้
ก็หมูเลย
ล่องเราติคือบ่ออกคือเลื่อนสีฟ้านั่น
จัก
กดสีฟ้า
แม่นบ่
เออเลื่อนเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นไปคือบ่เห็นเอาอีหยังคือคือข้างนั่นน่ะ
บอกแล้ว
โอ้ยเมียเด้อยู่นั่นเด้ล่ะ ขนมเนี่ยแซ่บแซ่บบ่ได้เอามาไว้ให้อ้อยสองสองอัน
เดี๋ยวจะไปแล้วจ้า
อันฟูฟู
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนีอ้อยเด้อเด้อจ้าเด้อว่างๆสิมาทักทายใหม่
อันนี้ก็แซ่บแล้วฟูเขาฟูนะ
ไปกันเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายบ๊ายบายนะคะ ส่วนอีกมื้อหนึ่งเป็นหนาปีแล้ว
บ๊ายบายค่ะ
เอาแบบใดเอาแบบยื่นประตูแล้วยื่นมาบ่
มาค่ะ